สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทัวร์ดูบาสของพวกเรานะคะ อยากจะให้อดใจรออีกนิดเดียวค่ะ เดือนสิงหาคมเดือนหน้านะคะ ตารางออกแน่นอนค่ะ
ปีนี้ขอจัดในซีรีส์ที่เรียกว่า Ultimate นะครับ เพราะว่าจะจัดเต็มให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นคือ
อืม
Ultimate West แล้วก็ Ultimate East และยังเอาใจน้องๆนักบาสด้วยนะครับ นั่นคือ Hoopers Camp พวกเราจะพาน้องๆทุกคนไปเที่ยวซานฟรานซิสโกแล้วก็ แอล เอ ดูบาสสดๆในสนามนะครับ แล้วก็ไปซ้อมบาสกันที่ Sport Academy สนามของโคบี้ไบรอันนะครับที่แต่ก่อนใช้ชื่อว่า Mamba Academy
และสำหรับ Ultimate West นะคะ ก็คือจัดเต็มดูบาสครบทุกสนามเลยนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกก็แน่นอนค่ะ Chase Center บ้านของ Golden State Warriors ขยับมา แอล เอ นะคะ ก็ คริปโต ดอท คอม เลยค่ะ บ้านของ แอล เอ Lakers นะคะ แล้วก็สนามใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยค่ะ Intuit Dome ค่ะ บ้านของ แอล เอ Clippers ค่ะ
ในส่วนของ Ultimate East นะครับก็ไม่เบาเหมือนกันครับนั่นคือ ที ดี Garden นะครับบ้านของ Boston Celtics แชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ข้ามมาที่ฟิลาเดลเฟียนะครับก็จะเป็นสนาม Wells Fargo Center ปิดท้ายกันที่สนามขลังที่สุดครับของเอ็น
ค่ะ
บี เอ นั่นคือ Madison Square Garden ของ New York Knicks นั่นเอง
เอาเป็นว่าเที่ยวครบจบดูบาสได้อีกค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะร่วมทริปไปกับพวกเรานะคะ ตอนนี้อยากจะแนะนำให้ติดต่อเข้ามาเพื่อทำวีซ่าอเมริกาก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันไม่ได้ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลแบบนี้นะคะ แต่ว่าแต่ละวันค่ะมีเหตุการณ์แล้วก็ความเคลื่อนไหวให้แฟนบาสจากพวกเราเนี่ยประหลาดใจกันทุกวันเลยจริงๆนะคะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ และตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะร่วมจอยทัวร์ดูบาสกับพวกเราค่ะ ตารางการแข่งขัน เอ็น บี เอ จะออกในช่วงกลางเดือนสิงหาคม แล้วก็ตารางการเดินทางพวกเราเนี่ยก็จะออกหลังจากนั้นโดยทันทีเลยนะคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้ถ้าใครสนใจจอยทัวร์ดูบาสกับพวกเรานะคะ และยังไม่มีวีซ่ารีบติดต่อเข้ามาทำวีซ่าก่อนเลยค่ะ เพราะว่าคิวทำวีซ่าค่อนข้างนานเลยทีเดียว เพื่อนๆ add ไลน์มาได้เลยนะคะที่ คิว อาร์ code นี้ค่ะ หรือว่า at sign ค่ะ ยี่สิบสาม Mania ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของ โจเอล embiid กันก่อนเลยนะคะ ที่วันนี้มีบทความค่ะออกมาให้พวกเราอ่านอย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวใช้ เอ็น บี เอ สรุปให้เพื่อนๆฟังค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้าไงเราจะสรุปแล้วก็โพสให้เพื่อนๆอ่านกันใน Facebook ด้วยค่ะ
ครับสำหรับบทความนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นบทความที่ทาง อี เอส พี เอ็น เอาออกมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดมากๆเลย เป็นเรื่องที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับตัวของโจเอล embiid เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นในชีวิตการเล่นบาสของตัวเขาเขาเริ่มเล่นบาสตอนอายุ สิบหก ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นอายุที่ค่อนข้างสูงสำหรับนักกีฬาอาชีพแบบเขา แต่ด้วยพรสวรรค์ของตัวเองครับที่น้อยคนมากๆนะครับที่สามารถทำได้ เขามีการศึกษาเทปการเล่นของฮักคีมโอลาจิวอนศึกษา move ต่างๆแล้วก็พัฒนาตัวเองทำได้อย่างดีมากเลย คนรอบๆตัวของโจเอล embiid เนี่ยถึงกับประหลาดใจนะครับ ในท้ายที่สุดตัวของเขาก็ต้องเดินทางมาเพียงลำพังนะครับเข้าสู่อเมริกา ในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวของเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องอะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับประกอบกับการเลี้ยงดูของตัวเขาจากคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างเงียบไม่มีการแสดงความรักไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจคนเท่าที่ควรไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยนะครับที่น่าสนใจนั่นคือบาดแผลในใจของตัวเขาตัวของโจเอล embiid เนี่ยเสียน้องชายวัย สิบสาม ปีนะครับที่ชื่อว่าอาร์เธอร์ในปี สองพันสิบสี่ จากอุบัติเหตุจุดนั้นเนี่ยแหละครับมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนเป็นแผลในใจเขารู้สึกว่ามันเหมือนตัวของเขาทิ้งน้องชายของตัวเองมาจากแคเมรูนนะครับมาอยู่ที่อเมริกาเพื่อเล่นบาสเกตบอลความรู้สึกนั้นยังคงหลอกหลอนเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งในใจของตัวเขาที่มันขับเคลื่อนไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตตอนนี้ของโจเอล embiid นะครับเขาทำเพื่อเกียรติของน้องชายทั้งสิ้นเราจึงเห็นว่าตัวของเขาเนี่ยตั้งชื่อลูกชายนะครับว่าอาร์เธอร์ชื่อเดียวกับน้องชายของตัวเขาเลยและก่อนหน้านี้ที่พวกเราได้ยินข่าวว่าตัวของโจเอล embiid มีปากเสียงมีการลงไม้ลงมือกับผู้สื่อข่าวในห้องพักนักกีฬาอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวเนี่ยมีการเขียนบทความนะครับแล้วก็ไปพูดถึงน้องชายของตัวเขาด้วยทำให้ตัวของโจเอล embiid เนี่ยอดทนเก็บไว้ไม่ไหวจริงๆเขาก็โดนทางทีมแล้วก็ทางลีกนะครับลงโทษมีการปรับมีการลงโทษห้ามทำการแข่งขันอย่างที่พวกเราทราบข่าวและจุดนี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนมีความหวาดระแวงไม่ว่าจะเป็นการรับสายโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นการอ่านข้อความในโทรศัพท์ของโจเอล embiid เนี่ยเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้อ่านนะครับเป็นหมื่นข้อความแล้วก็มี missed call อีกเป็นร้อยๆสายเลยที่ตัวของเขาไม่กล้าที่จะเปิดเพราะว่าความหวาดระแวงแล้วก็เป็นความหลอกหลอนในใจของตัวเขาจนถึงทุกวันแต่เรื่องที่น่าสงสารแล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราฟังแล้วก็เห็นใจโจเอล embiid มากที่สุดนะครับนั่นคือการต่อสู้กับการบาดเจ็บย้อนกลับไปถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามโจเอล embiid มาตลอดจะรู้ดีเลยว่าสองฤดูกาลแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้ เจออาการบาดเจ็บที่เท้าต้องไปผ่าตัดตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ เอ็น บี เอ เลยนะครับพอกลับเข้ามาก็ยังคงต่อสู้กับอาการบาดเจ็บมาโดยตลอดจนล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของเข่าเอ็นหมอนรองกระดูกฉีกต้องไปผ่าตัดสองครั้งและล่าสุดอย่างที่พวกเราเห็นในเพลย์ออฟที่ผ่านมานะครับเป็นอัมพาตบนใบหน้าครึ่งซีกนี่คือสิ่งที่ตัวของโจเอล embiid ต้องเผชิญแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าทุกครั้งที่มันมีอาการบาดเจ็บมันมีข่าวเรื่องการบาดเจ็บกลับกลายเป็นว่าตัวของโจเอล embiid เนี่ย เจอเสียงวิจารณ์เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขี้เกียจบ้างไม่ค่อยทำการฟื้นฟูบ้างไม่ค่อยตั้งใจทำร่างกายรักษาสภาพร่างกายของตัวเองหรือว่าจะเป็นการอ่อนแอบ้าง กลายเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกดดันตัวของโจเอมบีดมากอย่างที่ตัวของเขาไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยครับว่ามันจะต้องเจอกับจุดนี้แต่เรื่องเนี่ยมันมาพีคที่สุดนะครับก็คือตัวของเขากับฝ่ายบริหารของทีม
ค่ะ
ที่แม้กระทั่งฝ่ายบริหารของทีมตัวเองเนี่ย ยังไม่ค่อยเชื่อเลยว่าการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับโจเอมบีดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องจริงมันกลายเป็นเหมือนโจเอล embiid เนี่ยแกล้งเจ็บหรือเปล่าหรือว่าไม่ค่อยตั้งใจทำการฟื้นฟูไม่อยากเล่นหรือเปล่านี่ขนาดล่าสุดทีมของพวกเขาเนี่ยเพิ่งให้สัญญามหาศาลกับโจเอล embiid ไปนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของโจเอล embiid กับทางทีมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรและสุดท้ายมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้ครับจนกระทั่งตัวของโจเอล embiid เนี่ยเขาก็รู้สึกถึงจุดหนึ่งว่าถ้าเกิดเขาไม่ลงเล่นเนี่ยเขาก็จะเจอความกดดันเจอเสียงวิจารณ์จากสื่อจากแฟนๆจากทีมแต่พอลงเล่นไปปุ๊บเนี่ยตัวของเขาก็รู้สึกอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยว่าเขากลัวที่จะบาดเจ็บซ้ำหรือว่าจะเป็นการบาดเจ็บที่มันหนักขึ้นกว่าเดิม และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ
ฟังแล้วเข้าใจจริงๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะรับความกดดันจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากสิ่งแวดล้อมอ่ะมันรับได้ไม่เท่ากันจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างโจเอล embiid ค่ะ ทุกครั้งที่เขามีอาการบาดเจ็บนะคะ ก็จะตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ถูกต้อง
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นิโคลัสบาทูมนะคะ เคยอยู่กับ sixers เขาเห็นเข่าโจเอล embiid แล้วเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขางงเหมือนกันว่าเข่าที่เจ็บขนาดนี้โจเอล embiid สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้อย่างไร แต่ก็วนไปอย่างที่เอมินเอบอกจริงๆค่ะเขาอยู่ในจุดที่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ลงก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าลงแล้วเจ็บก็โดนอีกค่ะ
แต่ที่พีคแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสประสบความสำเร็จของ
อือ
Philadelphia เซเว่นตี้ sixers มันค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะครับ นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหารกับโจเอล embiid ไม่ว่าจะการให้สัญญามหาศาลแล้วก็ตามมันยังกลับมาไม่ได้ เป็นเพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับที่พวกเขาออกตัวไม่ดีเลย เพราะว่าโจเอล embiid ก็บาดเจ็บ พอจอร์จก็บาดเจ็บ ทีมชนะแค่สองครั้งแพ้ไปถึงสิบเอ็ดเกม ถ้าเกิดเพื่อนๆจำกันได้ หลังจากจบเกมที่สิบสามเนี่ยนะครับเขามีการปิดประตูประชุมภายใน เรียกว่าเป็นการเรียกว่าเป็น team meeting ที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันจะไม่มีผู้สื่อข่าว ไม่มีใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางทีม อยู่ในห้องประชุมจะมีการพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาอาจจะรุนแรงสักนิดหนึ่ง แต่สุดท้ายไอ้สิ่งที่พูดคุยกันอยู่ในห้องพักนักกีฬาหรือว่าจะเป็นห้องไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับความตึงเครียดเหล่านั้นเนี่ยมันหลุดออกมาสาธารณชนให้พวกเราอย่างให้คนอย่างพวกเราแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยรับรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทริสแม็กซี่ที่มีการพูดท้าทายเหมือนกับแบบทำไมโจเอ embiid ที่เป็น star ของทีมไม่ทำตัวให้เป็น star ของทีมไม่ว่าจะเป็นการมาสายไม่ค่อยตั้งใจทำการซ้อมไม่ว่าตั้งใจทำร่างกายต่างๆเป็นสิ่งที่ไทริสแม็กซี่ต้องการกระตุ้นใส่โจเอล embiid สิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะออกมาให้แฟนบาสอย่างพวกเรารับรู้ได้เลยแต่สุดท้ายมันก็ออกมาโจเอล embiid เนี่ยเขาถึงกับพูดเลยนะครับว่าคนที่เอาข่าวเหล่านี้ไปปล่อยให้ทุกคนรับรู้เนี่ยเป็นคนที่เลวมากๆเลยโจเอล embiid ใช้คำนี้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มันเป็นคนที่เลวจริงๆและเขาก็ปฏิญาณตนเลยว่าจะต้องหาคนนั้นให้จงได้อย่างไรก็ตามนะครับในบทความนี้เนี่ยตัวของโจเอล embiid เขาก็บอกว่าเขารู้แล้วล่ะจริงๆแล้วเขารู้แล้วล่ะว่าใครที่เป็นคนปล่อยข่าวนั้นแต่เขาขอไม่พูดถึงและก็ไม่บอกว่าเป็นใครแต่หลังจากนี้เขาปฏิญาณตนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการประชุมทีมแบบนั้นจากตัวเขาอีกต่อไปเพราะว่ามันเหมือนการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขามีให้กับทางทีมจะไม่มีวันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ Sixers โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้ตั้งแต่ยุคที่เขามีเจมส์ฮาร์เดนอยู่ในทีมดาเรลมอรีประธานของทีมซึ่งเป็นที่รักเหลือเกินของโจของเจมส์ฮาร์เดนก่อนที่จะตอนนั้นที่อยู่กับ Rockets ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ Sixers ทั้งสองคนเนี่ยรักกันดีแต่สุดท้ายเราได้ยินข่าวว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยออกมาบอกออกมาด่าดาเรลมอรีเลยบอกว่าเป็นคนที่เชื่อไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ไม่อยากจะร่วมงานด้วยแล้วไม่ยอมอยู่กับทีมต่อไปถ้าเกิดยังมีดาเรลมอรีอยู่กับทางทีม และสุดท้ายเจมส์ฮาร์เดนก็ย้ายทีมไปนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดี และตอนนี้มันก็มาเป็นเรื่องของโจเอล embiid อย่างที่พวกเราได้เห็นตอนนี้ครับ
พอแฟนๆ อย่างพวกเราได้มาฟังเรื่องแบบนี้แล้วก็เห็นใจโจเอล embiid จริงๆนะคะ
ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เอมิเดเขียนสรุปแล้วก็โพสต์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันใน Facebook นะคะ แต่สิ่งอย่างเดียวที่ตุนเชื่อเลยค่ะ ว่าจะเยียวยาสถานการณ์ทุกอย่างได้นั่นก็คือชัยชนะ ถ้ายังไงฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ทั้งโจเอล embiid ค่ะไทริสแม็กซี่นะคะ แล้วก็พอลจอร์จค่ะ พา sixers คว้าชัยชนะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ เราไปต่อที่เรื่องที่เพื่อนๆให้ความสนใจมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือการตกลงสัญญาระหว่าง damian lillard กับ Portland Trail Blazers นะคะที่ สาม ปีค่ะ สี่สิบสอง ล้านเหรียญปีสุดท้ายมี Player Option เป็นยังไงบ้างคะมิเน่การกลับถิ่นเก่าของ Dame Time นะคะ กลับไปอยู่กับพอร์ตแลนด์อีกครั้งนึงค่ะ แล้วการเกรดครั้งนี้ค่ะให้เกรดอะไรดีคะ
คือก่อนอื่นนี่นะครับต้องบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับ damian lillard กับ Portland Trail Blazers ครั้งนี้เนี่ยเหมือนบทละครเลยนะมันเหมือนหนังที่แบบสร้างมาให้กับ damian lillard โดยเฉพาะเลยย้อนกลับไปเนี่ยตัวของเดมเขาเข้ามาเป็น rookie นะครับสร้างชื่อสร้างตำนานของตัวเองและสุดท้ายเนี่ยมันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เจ้าตัวก็ต้องตัดสินใจย้ายทีมไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ของทีมกับตัวเขามันไม่ลงตัว ทีมต้องการสร้างทีมเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมนะครับเดมก็ต้องการคว้าแชมป์ก็ต้องจากไปสุดท้ายพอจากไปปุ๊บไปอยู่กับทีมที่มันไม่ค่อยลงตัวกับตัวเขาสักเท่าไหร่ในท้ายที่สุดบาดเจ็บบาดเจ็บไปบาดเจ็บมาได้กลับมาอยู่กับทีมเก่าของตัวเองที่สร้างตำนานเอาไว้มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะครับและอย่างที่บอกเพื่อนๆหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งโชคชะตาวาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าเดมทำบุญด้วยอะไรนะครับสัญญาเก่าของเดมที่ทาง
อือหือ
Milwaukee Bucks เขา waive ไปเนี่ยนะครับก็คือสองปี หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญเฉลี่ยแล้วก็ตกต่อปี ห้าสิบหกจุดสอง ล้านเหรียญนะครับแล้วก็มารับสัญญาใหม่กับ Portland Trail Blazers ในครั้งนี้เนี่ยเฉลี่ย สิบสี่ ล้านเหรียญนะครับเป็น non taxpayer mid level exception เอา ห้าสิบหก บวกกับ สิบสี่ นะครับเท่ากับว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยตัวของเดมรับ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสองฤดูกาลหลังสุดจะรับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญครับโอ้โหมหาศาลเหลือเกินสัญญาที่เขาตกลงกับครั้งนี้ของ
อืม
Portland Trail Blazers เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาฉบับที่ห้านะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของเดมรวมเบ็ดเสร็จทั้งห้าสัญญาเนี่ยตัวของเดมจะรับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทครับมหาศาลมากๆ
จริงๆค่ะ นี่คือมูลค่าสัญญาเฉพาะใน เอ็น บี เอ การเล่นบาสเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมมูลค่าสัญญาอื่นๆนอกสนามอีกไม่ว่าจะเป็นมูลค่าสัญญารองเท้าอีกค่ะ เรียกว่ามหาศาลจริงๆ แล้วทำไปทำมาถึงกลับยังไงอะคะ ถึงกลับมาอยู่กับพอร์ตแลนด์ได้ค่ะ
เอ่อคือจริงๆตามข่าวเนี่ยนะครับมีหลายทีมมากเลยที่ให้ความสนใจ damian lillard ครับแม้ว่าตัวของเขาจะบาดเจ็บหนักแบบนี้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม
Boston Celtics นะครับหรือว่าจะเป็น แอล เอ Lakers รวมไปถึง Golden State Warriors ด้วยแต่สุดท้ายแล้วในช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตามข่าวคือทาง จี เอ็ม ของทีมนะครับโจโครนินรวมถึงหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างชอนซี่บิลอัพเนี่ย ก็มีการพูดคุยไปคุยกันที่บ้านของ damian lillard นี่แหละถึงแนวโน้มที่จะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกสักครั้งหนึ่งไหม เรื่องก่อนหน้านี้ที่แยกย้ายกันไปเนี่ยเราก็เดินหน้ากันต่อหลังจากนี้ก็แล้วกัน
อืม
และสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับโดยความที่เดียงเรเอตันมีการเจรจา buyout จบสัญญากับทางทีมก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ลดค่าเหนื่อยให้กับทางทีมอีก สิบ ล้านเหรียญมันก็เลยทำให้พอร์ตแลนด์สามารถให้เงินในระดับ non-tax payer mid level exception กับเดมได้ โดยที่การใช้เงินของทีมยังไม่ต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยใดๆ สุดท้ายเดมได้กลับมาร่วมทีมที่ตัวของเขาอยู่ในช่วง สิบเอ็ด ฤดูกาลแรกของชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเดมเนี่ยมีการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายเท้าซ้ายของตัวเขาในช่วงปลายเดือนเมษายน แน่นอนว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ลงสนามเลย หรือว่ามีบทบาทน้อยมากๆเลยถ้าเกิดลงช่วงท้ายฤดูกาล ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับที่ เจ เจ บาเรียมีการบาดเจ็บนี้เกิดขึ้น ไม่เคยมีนักกีฬาคนไหนครับที่สามารถกลับมาจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายได้ก่อน สิบ เดือนครึ่งพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเดมจะสามารถกลับมาได้เนี่ยไวที่สุดที่จะสามารถกลับมาได้นะครับก็คือช่วงกลางเดือนมีนาคม
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเพื่ออะไรในเวลานั้น จึงตีสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยเดมไม่น่าจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน
ค่ะ
ในเวลานั้นเนี่ยจึงเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินนะครับของ Portland Trail Blazers ย้อนกลับไปถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้นะครับ ตอนนั้น Milwaukee Bucks มีการเทรดจูฮอยเดย์มาที่นี่ก่อนแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาตัว
อืม
Damian Lillard ไป ก่อนที่ทางเซลติกจะมีการเทรดจูฮอยเดย์ไปร่วมทีมนะครับ แล้วก็ไปคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วตอนนี้เซลติกก็เทรดจูฮอยเดย์กลับมาพอร์ตแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาตัวแอนโทนีไซมอนไปร่วมทีม น่าเสียดายเหลือเกินถ้าเกิดสมมุติว่าเดมไม่บาดเจ็บนะและเล่นร่วมกับจูฮอยเดย์แบบนี้ก็มันเหมือนกันนะครับ
อืม ตอนที่เดมไปอยู่กับ Milwaukee Bucks นะคะเราก็รู้สึกว่าการเล่นของเขาเนี่ย drop ลงไปเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ว่าในภาพรวมนะคะที่อยู่กับ Milwaukee Bucks มา สอง ฤดูกาลเนี่ยก็ยังคงทำค่าเฉลี่ยได้แบบระดับ ยี่สิบสี่ แต้ม สี่ rebound เจ็ด assist ค่ะ ติด All Star กับทีม Milwaukee Bucks ถึง สอง สมัยเลยนะคะ ก็ถือว่าการปรับตัวของเขาในฐานะ option สอง กับ Milwaukee Bucks ก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
อืม
และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าเดมคือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลค่ะฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับทาง Portland Trail Blazers เองเขาก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเดมสามารถกลับมาได้แบบเต็มๆนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด เขาเชื่อเหลือเกินว่าศักยภาพแล้วก็ผลงานของเดมเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่า สิบสี่ ล้านเหรียญที่ทีมต้องจ่ายณเวลานี้ นี่คือสิ่งที่ Portland Trail Blazers เขามองนะครับดีกว่าต้องไปจ่ายให้กับเดมที่แพงมากกว่านั้น
อืม
อันนี้คือมันเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้มากกว่าเดมกับ Portland เนี่ยอยู่คู่กันมาเหมือนเป็นคู่บุญเลยนะครับอย่างที่บอกคว้า
ค่ะ
rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีพาทีมเข้าสู่เพลย์ออฟ แปด ครั้งนะครับติด All Star ติด All เอ็น บี เอ เจ็ด สมัย เรียกว่าสุดยอดมากๆเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดของทีม กว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยกว่าที่พวกเราจะได้เห็นเดมกลับมาเต็มๆเนี่ยระหว่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเวลาของทั้งทีมที่จะมีโอกาสนะครับ
อืม
ที่ได้ศึกษานักกีฬาไม่ว่าจะเป็นอย่างสกูตเฮนเดอร์สัน
ค่ะ
ที่กำลังจะขึ้นปี สาม ตอนนี้เนี่ยทีมไม่มีแอนโทนีไซมอนแล้วดังนั้นเนี่ยสกูตเฮนเดอร์สันน่าจะมีโอกาสได้ถือบอลมากขึ้น ได้มีโอกาสเล่นเกมบุกมากขึ้น อันนี้จะได้เห็นว่าศักยภาพของเขาเนี่ยมีดีแค่ไหน เท่านั้นยังไม่พอยังมีโอกาสได้ดูเชรอนชาร์ปเชรอนชาร์ปจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเขาจบฤดูกาลที่ สาม แล้ว แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยเจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปอีก
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเปิดฤดูกาลแล้วยังไม่มีการเจรจาต่อสัญญา หมายความว่าจบฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เขาจะเป็น restrict free agent มันก็มีโอกาสที่ทางทีมเนี่ยจะได้ดูผลงานว่าเชรอนชาร์ปเหมาะที่จะเป็นพลังอนาคตของทีมต่อไปยาวๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทีมมีโอกาสได้ดู และสุดท้ายครับทางทีมก็จะมีโอกาสได้ดูผลงานของจรูฮอลิเดย์ว่าจรูฮอลิเดย์เนี่ยยังมีดีพอมากแค่ไหนในการร่วมงานกับทาง Portland Trail Blazers ถ้าเกิดสมมติว่าทุกอย่างมันลงตัวจริงๆ ทาง Portland Trail Blazers เองก็จะมีการเดินหน้าทีมคล้ายๆกับ Houston Rockets คล้ายๆกับ Portland เอ่อคล้ายๆกับ Detroit Pistons ก่อนหน้านี้ ที่กลายเป็นว่าทีมพลังหนุ่ม แล้วก็ผสมผสานกับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ในทีม
อืม
คือตอนนี้เนี่ยได้เดมได้จรูฮอลิเดย์เนี่ยเหมือนพลังประสบการณ์นะครับ คล้ายๆกับ Houston Rockets ที่ก่อนหน้านี้มีดิรอนบรูคมีเฟร็ดแวนวิทมีเจฟกรีนเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวก็ถือว่าแผนนี้ของ Portland Trail Blazers ก็น่าสนใจ
จะว่าไปการเดินหน้าของพอร์ตแลนด์ก็ใช้ได้นะคะเนี่ยแล้วพวกเขามีแผนอย่างไรต่อไปคะ
คือพวกเขาสามารถต่อยอดการสร้างทีมครั้งนี้ได้นะครับในตลาด free agent หลังจากจบฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องอยู่นิดหนึ่งนั่นคือพวกเขาจะต้องเคลียร์สัญญา สอง ปีสุดท้ายนะครับของเจเรมี่แกรนท์ให้จงได้ว่าจะเป็นการเทรดการอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องเคลียร์พื้นที่เงินในส่วนนั้นให้จงได้
อืม
ถ้าเกิดทำได้ มันจะมีพื้นที่มากพอที่จะให้ทาง Portland Trail Blazers ไปหานักกีฬาที่ถือว่ากำลังใช้งานได้จริงๆเนี่ยแล้วก็มูลค่าสูง เอาเข้ามาปุ๊บสามารถเป็นตัวหลักให้กับทางทีมได้แบบนั้นทันที มันก็จะทำให้ Portland Trail Blazers เนี่ยต่อสู้ได้สนุกแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น ดังนั้นสัญญาของเดมในครั้งนี้นะครับ สาม ปี สี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปีสุดท้ายมี Player Option และก็ยังให้สิทธิ์ No Trade Clause กับเดมด้วย ถือว่าเป็นสิทธิ์ No Trade Clause อีกครั้งหนึ่งที่เราไม่คิดว่าจะมีเพิ่มขึ้นมา ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีแค่เลบรอนเจมส์กับแบรดลีย์บิล
อืม อ่า
แบรดลีย์บิลเพิ่งจบสัญญา buyout กับทางทาง
ค่ะ
Phoenix Suns ก็จะไม่มีใครนอกจากเลบรอนเจมส์ไปไปมาๆเดมได้อีกคนหนึ่ง เพื่อนๆก็ถามเข้ามานะครับว่าก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าแจ็คสันเฮก็มี no trade clause ใช่ไหม
ค่ะ อืม
คือ no trade clause ของแจ็คสันเฮกับ no trade clause ของเลบรอนเจมส์กับของเดมครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ของแจ็คสันเฮเนี่ยมันเหมือนเป็นกลไกของของสัญญา เอ็น บี เอ นักกีฬาที่เซ็นสัญญาขั้นต่ำหนึ่งปี สาม ฤดูกาลติดเขาจะมีสิทธิ์ no trade clause แต่ถ้าเกิดใช้สิทธิ์ no trade clause ปุ๊บเนี่ย นักกีฬาคนดังกล่าวจะเสียสิทธิ์ bird rights ไม่สามารถเซ็นสัญญาระยะยาวให้กับทางทีมที่เกิดใช้เงินเกิน
อืม
cap ไปได้ แต่ของเลบรอนเจมส์ของแบรดลีย์บิลก่อนหน้านี้รวมไปถึงของเดมครั้งนี้เนี่ยมันจะแตกต่างคืออิสระใช้ได้หมด ปฏิเสธการเทรดที่ไม่โอเคได้หมดทุกอย่าง ไม่ได้เสียสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นในฤดูกาลแรกของสัญญาที่ว่านี้เนี่ยนะครับเอาโอเคตัดไปเดมทำการฟื้นฟูทั้งฤดูกาลกลับมาจากหลังจากจบฤดูกาลหน้าเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด เดมกลับมาเต็มๆเล่นร่วมกับนักกีฬาในทีมเล่นร่วมกับน้องๆในทีม เราได้ดูผลงานของจรูเราได้ทดสอบสกูตเฮนเดอร์สันเป็นยังไงเชดอนชาร์ปเป็นยังไง
อืม
มูลค่า สิบสี่ ล้านเหรียญเนี่ยก็ถือว่าคุ้ม ถ้าเกิดมันไม่คุ้มจริงๆเนี่ยเดมก็คงไม่แย่ขนาดนั้น กับมูลค่า สิบสี่ ล้านเหรียญที่จ่ายไป มันก็ถือว่า
ค่ะ
ควรค่าแก่การเสี่ยง คือเราไม่รู้นะครับว่าเดมจะกลับมาจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายดีแค่ไหน
อืม
แต่ว่าต่อให้กลับมาแย่แค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังคงเชื่อว่า สิบสี่ ล้านเหรียญมันยังคงคุ้มค่ากับการได้นักกีฬาอย่างเดมกลับมา กลับมาอยู่ทีมเก่า กลับมาอยู่กับเป็นนักกีฬาที่แฟนๆรักเหลือเกิน อยากจะเข้ามารับชม ยังไงก็ขายของที่ระลึกขายตัวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไปหมด มีแต่สร้างความสุขให้กับทางทีม ดังนั้นดีลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลนะครับที่ค่อนข้างคุ้มเหลือเกินของ Portland Trail Blazers กับเดม ให้เกรด A เลยครับ
จะบอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคะมิเน่ตูรู้สึกว่า Dame Time เนี่ยแหละค่ะคือ winner อย่างแท้ true เลยค่ะ
ถูกต้อง
นอกจากจะแบบเจออาการบาดเจ็บแล้วนะคะ ยังได้รับสัญญาก้อนโตอีกคือตอนนี้คือฟื้นฟู
อืม
rehab แบบสบายใจเลยแถมยังได้กลับบ้านดีค่ะ
ถูก
ไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับลูกอีกด้วยนะคะ
อืม
ถ้า Dame Time ค่ะเหมาะที่สุดในยูนิฟอร์มของ Portland Trail Blazers เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ N B A คือ จี ดี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <giggles>